สวัสดีค่ะ Lucky Jane ค่ะ วันนี้เราก็จะพาไป road trip หนึ่งวันนะคะ เส้นทางเชียงใหม่สะเมิง ไปดูกันว่าเส้นทางนี้มีอะไรน่าเที่ยวบ้าง ไปเดินทางกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะ เอเลฟินฟาร์มก่อนนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่มีน้องช้างนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ เอเลฟินฟาร์มแอนด์คาเฟ่นะคะ ที่นี่ก็จะมีแบบน้องช้างด้วย แล้วก็จะมีแบบคาเฟ่นั่งชิลชมบรรยากาศนะคะ นี่วันนี้นักท่องเที่ยวแบบเยอะมาก มาป้อนอาหารน้องช้างนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ วิวแบบสวยมาก บรรยากาศดีๆค่ะ ตรงนี้ก็จะอยู่แบบกลางหุบเขาเลย นี่ร้านคาเฟ่ของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้ากล้วยนะคะ ตะกร้าละหนึ่งร้อยบาท เอาไปป้อนน้องช้าง สั่งเป็นช็อกโกแลตไปนะคะ ไอติม วันนี้ก็จะกินช็อกโกแลตเฉยๆ แล้วก็จะซื้ออาหารเลี้ยงน้องช้างนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะเดินทางต่อ ร้านนี้แบบบรรยากาศดีมาก วิวสวย นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะทุกคน เต็มทุกโซน เขาก็จะมีแบบนี่มีที่นั่งนะคะ แล้วแต่ใครชอบตรงไหน ก็จะเป็นแบบวิวภูเขาล้อมรอบเลย นี่ก็มีนักท่องเที่ยวเขามาขี่ช้างนะคะ ช็อกโกแลต นี่ได้อาหารเลี้ยงน้องช้างแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะไปป้อนอาหารช้างกัน
กัดกัดสูง กัด กัดดีๆกัด กัด บน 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 บนดีๆนะ บนเลย บนดีๆนะบนบ่บนสูง บน
เลี้ยงช้างนะคะทุกคน นี่ น้องมาแล้ว อุ้ย
那你要骑也要到下面上去。
ใครยังไม่ได้กินเอ่ย หมดแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย อิ่ม อิ่มไหมวันนี้ <laughs> น่ารัก ป้อนอาหารน้องช้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางต่อนะคะ ไป ตอนนี้ก็ถึงอำเภอสะเมิงแล้ว เราจะไปถ้ำแม่สาบหลวง จะไปดู ที่เขาเรียกถำ้สายรุ้งกัน อันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
เอาของเจ้าหน้าที่ได้กับเจ้า
ทางเข้า <laughs> อันนี้เราถึงแล้วอุทยาน นี่ค่าเข้า มีค่าไฟฉาย ค่ารถ ค่าเข้าอุทยาน <laughs> ค่าเข้าอุทยานนะคะ คนละยี่สิบบาท แล้วก็มีค่ารถสามสิบ ค่าไฟฉายคนละยี่สิบบาท
ถำ้สายรุ้งนะคะก็จะมีทั้งหมด เก้า จุดนะคะให้เราเยี่ยมชม ใครจะไปเดินคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นไกด์นำชมก็ได้
แล้วแต่ค่ะว่าจะให้คนพาไปหรือว่าจะมาคนเดียวจ้ะ ถ้ามีเลขหวยบอกเลยนะ
ว้า ถ้าโดนหวย ถ้าแบบมีหวยบอกด้วย อันนี้นะคะ อุทยานเขาก็จะมีแบบ
คือถ้ำค่ะ
ที่ครอบผมแล้วก็มีหมวกแบบนี้ให้พร้อมไฟฉายนะคะ ตอนที่เข้าถ้ำ
ปุ้นจะเป็นถ้ำมรกต อันนี้ก็จะเป็นถ้ำมรกต
พร้อมยังหนู
ยังยังยังแล้วเตื้อ ไปพร้อมแล้วลุยกัน
เออเดี๋ยวเขาลงมาถ่าย
ไฟฉายพร้อมละ
ถำ้สายรุ้งหรือว่าถ้าหลวงแม่สาบนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะถ้ำก็จะเป็นแบบถ้ำหินปูน มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมตร แบ่งเป็นห้องโถงใหญ่ได้แก่ ถ้ำหลวงทางน้ำ ถ้ำพระอุโบสถ ถ้ำมรกต แล้วก็ถ้ำเพชร จุดเด่นของถ้ำนี้ก็คือจะเป็นลวดลายหลิวสีรุ้งนะคะ บนเพดาน แล้วก็ผนังถ้ำ ซึ่งก็เกิดจากแบบแร่ธาตุต่างๆที่ทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็ออกซิเจน ที่นี่เขาก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น
ตรงนี้ก็จะเป็นปากถ้ำ โอเค เข้าข้างในถ้ำกัน ข้างในถ้ำนะคะ ทางเข้าก็จะ ค่อนข้างมืดนิดนึง แต่เข้ามาด้านในเนาะ เขาก็จะมีแบบ แสงไฟ อันนี้ก็จะมีแบบไฟเป็นจุดๆ <laughs> อนุว่าไม่มีคนมีคน <laughs> ตอนแรกนึกว่ามาคนเดียว
จุดแรกที่เราเจอด้านในถ้ำก็เป็นนี่โถงปลาวาฬ ต่อไปหินสีดำ <laughs> มองเห็นไม่ค่อยชัด
ไม่เห็น ในถ้ำนี่ก็แบบแบบ ในถ้ำนี่มีแบบเป็นหินย้อย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวใจถ้ำ
ว้าว สวยเป็นสีรุ้ง สวยมาก ข้างในถ้ำนี่แบบ ค่อนข้างมืด มองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs>
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์สายรุ้งสวยมาก เข้ามาด้านในอันนี้ก็จะเป็นแบบสายรุ้งก่อนจะถึงจุดสิ้นสุดแบบอุ้ยสวยมากค่ะทุกคน พื้นที่ในถ้ำนะคะก็กว้างไม่มากนะคะ แต่แนะนำนะคะใครใครแบบไม่อยากมาเดินเองเนาะ อยากแบบได้ภาพสวยๆหรือว่า มีพี่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำนะคะ เราก็สามารถแจ้งเขาได้นะคะ ทิปนี่ก็แล้วแต่เราจะให้นะคะ
อ๋อ นี่ไง สิ้นสุดแล้ว นี่เดินไปต่อ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว นี่ เห็นค้างคาวบินด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนชมถ้ำแม่สาบหลวง ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน <sighs> ถ้ำแบบไม่กว้างนะคะทุกคนเดินแป๊บเดียวเอง แล้วก็ไม่ไกลมากด้วย อืม มาแล้วข้าวกะเพราหมูกรอบน่ากินมาก บรรยากาศร้านอยู่ริมถนน บรรยากาศดีดี ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วก็มีเป็นกาแฟด้วย อืม กะเพราหมูกรอบอืม อืมรสชาติอร่อยมาก เดินทางต่อค่ะทุกคนกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแวะร้านคาเฟ่เรเชลคาเฟ่ โอเค วันนี้เราก็ ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนไม่ได้ไปละเรเชลคาเฟ่อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ไป <laughs> ไปอยู่ โอเค วันนี้เราก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะคะ road trip เราวันนี้เชียงใหม่สะเมิง เมื่อกี้ว่าจะเข้าไปที่เลเชลเนาะก็เข้าไปแล้ว แต่ว่าคิวถ่ายรูปรอนานนะคะทุกคนค่าเข้าก็ก็คนละห้าสิบบาท เราก็เลยเออเปลี่ยนใจเดี๋ยววันหลังค่อยมาแล้วกัน โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย